วันนี้เราก็จะมารีวิวเวฟ125led ปลาวาฬปี 2018 หรือ 2019 นะครับทุกท่าน ก็เป็นคลิปแรกของช่องนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็สั้นๆบ้างนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะมารีวิวเวฟ125รถที่ผมขับทุกวันทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ทรงแรกนะ อันที่จริงก็มีทรงแรกมาก่อนแล้ว แต่ผมก็อยากเริ่มใหม่กับช่องใหม่ เริ่มทำช่อง ใหม่ก็จะทำทรงรถใหม่ไปด้วยพร้อมช่อง ก็ รีวิวคร่าวก็ ทรงก็จะประมาณเนี้ยใส่ล้อแม็กเดิมๆเลยนะครับโหลดหน้าประมาณ1 นิ้วนะ ผมเจาะบางโคลนเอานะมองว่าทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีจานเป็นจานเจาะนะครับนะ จานเจาะแล้วก็ โช้คหลัง โช้คชัยโยตรงนี้โดนน้ำมันเลยลอกไปขนาดความสูง295 มิลนะ ประมาณนี้ รถคันนี้ทำสเต็ปเครื่องเป็นลูก 54 มิล ชักเดิมนะครับทุกท่าน เป็นแคมของ เต้าหู้8 ริ้ว ท่อก็ ท่อชานสปีด 28 ออก 35 ป่ะจำไม่ได้เหมือนกัน คร่าวๆโดยรวมก็ประมาณนี้ เสียงเครื่องของผมไม่รู้เป็นไรมันดังมากเลย ใครมีวิธีแก้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะทุกท่าน ผมสตาร์ทให้ฟัง ไม่รู้ว่าเสียงกล้องมันจะ ดีไหมนะ เสียงไมค์มันจะดีไหมเพราะว่าใช้มือถือถ่ายทุกท่าน ก็ดังมาก ดังอะไรไม่รู้ ดังแกกๆ เสียงท่อก็เงียบๆนะ เป็นท่อผ่าหมก เงียบๆนะทุกท่าน อ๋อ แล้วก็เบาะเป็นของ ดวงนะ ดวงโคราช ถ้าจำไม่ผิดนะทุกท่าน สภาพโดยรวมก็เหมือนรถเดิมอะเอาล้อแม็กไปพ่นสี ทุกท่าน โดยรวมประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่ทุกคนรับชมมาถึงจนถึงตอนนี้ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าบางที ยอดวิวดีก็อาจจะเอาไปจัดทรงใหม่สวยๆลงช่องก็ได้นะครับนะ ขอบคุณทุกคนที่ ดูคลิปครับ